จับเข่าเล่าเรื่อง ก่อนอื่นเลยนั้นขอขอบคุณคุณบุรินทร์พุทธาคำโดเนทให้เก้าบาทเก้าสิบเก้าสตางค์ขอบพระคุณมากๆครับถือว่าเป็นเลขมงคลเป็นกำลังใจให้ผมได้มากเลยทีเดียว ความเดิมตอนที่แล้วพบชายหนุ่มได้เจอกับอดีตผู้จัดการอีกครั้งชายหนุ่มบันดาลโทสะเป็นอย่างมากเนื่องจากว่าอดีตผู้จัดการขายเขาให้กับสยามเทรดดิ้งแต่ทว่าเมื่อรู้ความจริงเรื่องราวของชายคนนี้ทำให้พบให้อภัยเขาเพราะเหตุผล ชายอดีตผู้จัดการแนะนำตัวว่าเขานั้นชื่อหมู ทุกคนรับรู้และรับทราบ จากนั้นก็พาไปยังคฤหาสน์ริมน้ำของลุงศรีทว่าเมื่อไปถึงกลับผิดคาดเนื่องจากว่าคฤหาสน์ที่ลุงศรีกล่าวมันเป็นชุมชนแออัดริมน้ำ ถึงกระนั้นชายทั้งสองผู้ไม่มีที่ไปต้องจำใจเข้าไปภายในบ้านตามคำชักชวนของลุงศรี ก่อนจะรับชมรับฟังผมขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ลุงศรีเปิดประตูเข้ามาภายในบ้านจะเรียกว่าบ้านมันก็ไม่เชิงเสียทีเดียวเนื่องจากว่าไม้ที่เอามาตอกตอกกั้นให้พออยู่อาศัยมันไม่ต่างจากบ้านเรือนแถวๆนี้นัก ทว่าภายในก็เป็นเพียงแค่พื้นไม้ปูแยกเป็นร่องห่างกันจนนิ้วแหย่ลงไปได้ ถึงขนาดที่ว่าเห็นน้ำซัดสาดกับตัวเสาที่พยุงบ้านโทรมๆหลังนี้ได้เลย กลิ่นของขยะและสิ่งปฏิกูลตีขึ้นมาจากใต้พื้นบ้านพบที่กำลังจะเหยียบขึ้นมาบนบ้านถามกับลุงศรีคำแรกว่า หากย่างเดินเหยียบขึ้นไป พื้นมันจะถล่มร่วงลงไปเบื้องล่างไหม ลุงศรีหันมายิ้มแล้วก็พูดว่าถ้าเป็นเองก็อาจจะไม่แต่หากเป็นไอ้หมูแล้วก็ไม่แน่เหมือนกันสิ้นคำหมูที่กำลังจะก้าวขึ้นบ้านถึงกับหยุดการกระทำลุงศรีจึงพูดว่าข้าเย้าเล่นไม่มีอะไรหรอก แม้ลุงศรีจะพูดออกมาเช่นนั้นทว่าหมูก็ยังไม่เชื่อด้วยที่ตอนนั้นเป็นชายร่างท้วมอาจจะล่วงหล่นลงไปจริงๆเสียก็ได้ ลุงศรีถอนหายใจก่อนจะพูดว่า เช่นนั้นก็ดูนี่สิ้นคำลุงศรีแกก็เดินเหยียบไปทั่วบ้านกระทั่งลุงศรีเริ่มกระโดดบนพื้นไม้อันดูไม่ค่อยคงทนนักพลางก็พูดว่าเห็นไหมเห็นไหมมันแข็งแรงเพราะข้าคนนี้เป็นคนสร้างมันขึ้นมาเอง พูดยังไม่ทันขาดคำในจังหวะที่ลุงศรีกระโดดอีกครั้งหนึ่งขาของลุงศรีข้างหนึ่งทะลุลงไปข้างล่างเสียงร้องด้วยความตกใจของชายวัยกลางคนก็ดังขึ้นโอ้ยโอ้ย พบกับหมูยืนหัวเราะคิกคักในสภาพของชายคนนี้ ทำให้ลุงศรีตะโกนบอกว่า จะยืนหัวเราะอีกนานไหม มาช่วยดึงข้าขึ้นไปหน่อยโอ้ยโอ้ย ลุงศรีกล่าวพร้อมกับเสียงอันเจ็บปวดออกมาพบที่ทนดูไม่ไหว จึงรีบวิ่งเข้าไปช่วยชายวัยกลางคน โดยการช่วยดึงร่างขึ้นมาทว่าชายหนุ่มดึงออกมายากนักจึงขอช่วยหมูมาช่วยอีกแรงหนึ่งทว่าหมูที่ยังกล้ากล้ากลัวกลัวไม่ยอมเข้ามาภายในบ้านทำให้พบต้องพูดออกมาว่า ชายคนนี้รู้เรื่องสมบัติหากช่วยเขาเขาจะบอกเรื่องสมบัติให้พวกเราชายร่างท้วมได้ฟังตาโตเป็นไข่ห่านรีบเดินขึ้นมาบนบ้านเพื่อมาช่วยลุงศรีอีกแรงหนึ่ง หมูทุ่มเททั้งกายทั้งชีวิตช่วยดึงชายคนนี้ขึ้นเมื่อรู้ถึงผลตอบแทนที่จะได้รับ แรงกายแรงใจที่มีเท่าไหร่หมูทุ่มเทช่วยพบดึงลุงศรีขึ้นมาจากร่องเล่นเอาทั้งสามนอนแผ่หลาด้วยอาการเหนื่อยพบจึงพูดแซวๆขึ้นมาว่า พื้นบ้านอันแข็งแรงมั่นใจนักมั่นใจหนากลับพังง่ายๆดีไม่หล่นล่วงลงไปกินน้ำคลอง ลุงศรีที่นั่งข้างๆก็พูดสวนทันทีว่า ใครจะไปรู้หรอว่าถ้ากระโดดมันจะพังบ้านไหนๆมันก็เป็นไม่ใช่แค่บ้านข้าคนเดียวหรอก หมูได้ยินก็สวนทันทีว่าเอ้า ลุงศรีจะกระโดดเพื่อ ลุงศรีสวนทันทีว่าก็เอ็งหมิ่นบ้านข้านี่วาแต่อย่างน้อยเอ็งก็เข้ามาภายในบ้านข้าแล้วไม่ใช่หรือ หมูยิ้มแห้งๆลุงศรีจึงพูดต่อว่า เช่นนั้น เราจะเข้าเรื่องการออกตามหาของขลังและออกล่าสมบัติตามที่ข้าคนนี้ได้แผนที่มา ขณะที่ลุงศรีกำลังจะเข้าเรื่องสาระสำคัญจู่ๆพบก็เกิดปวดท้องหนักกระทันหันใบหน้าอันเยเกทำให้ลุงศรีและหมูต้องถามถึงอาการ พบที่มีท่าทีเขินอายไม่ยอมพูดทำให้ลุงศรีต้องพูดตะคอกใส่ เอ็งเป็นอะไรของเอ็งไอ้พบ ชายหนุ่มทนไม่ไหวตะโกนใส่ชายวัยกลางคนว่า ผมปวดขี้ เพียงคำเดียวเท่านั้นลุงศรีกับหมูถึงกับชะงักจังหวะนั้นเองพบรีบถามหาห้องน้ำลุงศรีก็บอกว่ามีมีมีห้องน้ำคฤหาสน์ของข้าอยู่ในตัวบ้านไม่ต้องกังวลใจไป ระหว่างที่ลุงศรีกำลังพูดจาโอ้อวดห้องน้ำของตัวเองอยู่นั้นพบที่ข้าศึกตีหน้าด่านใกล้จะแตกตะโกนสวนว่าอย่ามัวแต่พูดพร่ำผมไม่ไหวแล้วอยู่ไหน ลุงศรีรีบชี้ไปทางประตูหนึ่งที่อยู่ข้างหลังบ้านทันที ชายหนุ่มไม่รอช้าวิ่งไปยังไอ้ประตูนั้นเขาแทบจะถีบประตูไม้เก่าๆที่เปิดยากเย็นแสนเข็ญ อะไรวะ คนกำลังรีบๆอยู่พบบนออกมากับตัวเองลุงศรีจึงบอกว่า ต้องยกไอ้ประตูนี้ขึ้นสักเล็กน้อยธรรมดาของบ้านเก่าๆคนแก่ๆ โอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยพบบนไปยกประตูไปไม่นานนักชายหนุ่มก็ทำสำเร็จ ประตูบานเก่าๆยกมันเสียนิดให้บานพับลงล็อกพอดี ชายหนุ่มรีบพุ่งเข้าไปมองหาซึ่งสวรรค์อันกองอยู่เพียงแค่เอื้อมแต่เมื่อพบเข้ามาภายในถึงกับต้องผงา เมื่อเจ้าห้องน้ำสุดแสนพิเศษมันเป็นพื้นไม้แบบเจาะรูให้พอหย่อนก้นปลดทุกข์ลงไปอย่างเบื้องล่างชายหนุ่มเห็นก็เข้าใจทันทีว่าทำไมแม่น้ำข้างล่างนี้มันส่งกลิ่นแปลกๆเพราะอุจจาระปัสสาวะของชาวบ้านที่นี่ผสมกับขยะที่คนมักง่ายทิ้งอย่างไม่เป็นที่นั่นเอง พบตะโกนถามลุงศรีทันทีว่า จะให้อึลงไปข้างล่างนี้เลยหรือ ชายนามว่าศรีก็ตะโกนกลับมาว่าใช่ เห็นถังน้ำข้างๆนั้นไหมก็ตักล้างเอาเองก็แล้วกัน พบที่ข้าศึกบุกไม่รู้จะทำเยี่ยงไรต่อเขารีบจัดการหย่อนก้นลงไอช่องที่ว่านั้นทันที สิ่งปฏิกูลต่างๆลงไปยังแม่น้ำระหว่างนั้นหมูกับลุงศรีก็สนทนากัน โดยหมูอยากรู้เรื่องสมบัติที่ลุงศรีกำลังจะไปตามหาทว่าลุงศรีก็ยังไม่เชื่อใจหมูนักโดยบอกให้รอพบออกมาก่อนซึ่งจะคุยพร้อมกันทีเดียว ตนนั้นไม่อยากเสวนาหลายรอบหมูได้ยินก็ไม่ได้พูดอะไรรอพบตามคำของลุงศรี ไม่นานนักพบก็เดินออกมาจากห้องน้ำ ชายทั้งสองคนหันไปมองจะได้เริ่มเปิดพิธีสนทนาเสียที ทว่าระหว่างที่พบเดินออกมาใบหน้าของเขาดูเศร้าๆทำให้ลุงศรีต้องถามถึงสาเหตุชายหนุ่มก็ตอบว่า ผมนั้นรู้สึกผิดที่ปล่อยสิ่งปฏิกูลลงแม่น้ำ ลุงศรีได้ยินก็หัวเราะออกมาจากนั้นก็พูดต่อว่า โอ้ยเอ็งจะงี่เง่าไปถึงไหน คนในชุมชนเขาไม่มีทางเลือกมากหรอกนะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากขี้ให้เป็นกิจจลักษณะ แต่ทำอย่างไรได้เขาไม่มีเงินทองสร้างห้องน้ำดีๆเพียงแค่มีกินไปวันๆก็ถือว่าเยอะแล้ว พวกเอ็งเห็นไอ้กำแพงใกล้ๆต้นไม้ใหญ่นั่นหรือเปล่า นั่นมันกำแพงวัด ชาวบ้านที่นี่มักจะเดินไปอาศัยวัดนั้นเสมอๆ หลวงพ่อแกใจดีนะ ให้ใช้ห้องน้ำให้ข้าวปลาอาหารซึ่งตกเย็นเราจะไปเอาข้าวกันที่นั่น แต่อย่าลืมว่าหากเราใช้ของวัดก็ต้องช่วยดูแลรักษาความสะอาดหรือมีน้ำจิตน้ำใจช่วยหลวงพ่อแกบ้างเอาเข้าจริงๆข้าว่าคนจนๆสภาพหากินไปวันๆอย่างคนที่นี่ ยังมีน้ำใจกว่าคนรวยบางคนเสียอีก อย่างเจ้าสัวที่รวยล้นฟ้าครอบครองนู่นครอบครองนี่เต็มไปหมด ไม่แม้อยากจะเว้นช่องทางหากินให้คนที่เขาไม่มีเงินบ้าง เอ็งเห็นไหมว่าของในบ้านของข้าไม่หายแม้แต่ชิ้นเดียว ขนาดข้าจากบ้านไปเป็นปี หมูได้ยินก็พูดสวนทันทีว่าคำพูดของลุง มันก็ไม่ถูกเสียทีเดียวนะ คนจนบางคนอย่างพวกขี้ยาหรือนักเลง ก็มีปล้นฆ่าชาวบ้านชาวช่องเขาเช่นกัน ลุงศรีจึงสวนว่า ก็อย่าไปนับเจ้าพวกนั้นสิ ทว่าการศึกษาเข้าถึงเด็กๆพวกนั้น พวกเขาอาจจะเป็นคนดีก็ได้ เอาเป็นว่าเราอย่ามาเถียงเรื่องชวนปวดหัวนี้เลยตอนนี้มาคุยเรื่องสมบัติที่เราจะต้องไปเอาก่อนว่าแต่ไอ้หนุ่ม ไอ้หมูชายคนนี้ไว้ใจได้หรือไม่ ลุงศรีกล่าวถามพบต่อหน้าหมูดื้อๆเสียอย่างนั้นพบได้ยินคำถามอันพูดมากระทันหันตอบอย่างติดๆขัดๆว่าก็ก็คงไว้ใจได้กระมังครับ ว่าแต่ทำไมลุงไม่เอาทองที่ขโมยมาได้ไปขายแล้วหาของกินอร่อยๆล่ะ หรือไปซื้อบ้านซื้อรถพบกล่าวถามด้วยใบหน้าสงสัย ลุงศรีจึงตอบทันทีว่าไม่ได้หรอกเพราะทองพวกนี้จะเอาไปใช้ในการเดินทางล่าสมบัติอีกอย่างหนึ่งทองที่ข้าหยิบยืมมาจากสยามเทรดดิ้งมันก็ไม่ได้มีค่ามากมายที่จะซื้อบ้านซื้อรถได้ หากให้ประมาณก็คงจะไม่กี่แสน หมูได้ยินถึงกับตาลุกวาวก่อนจะพูดว่าลุงจะมีจริงๆหรือไอ้สมบัติที่ว่าน่ะ สู้เอาทองนี้ไปขายแล้วแบ่งกันไม่ดีกว่าหรือ เอาไปใช้ตามหาสมบัติหวังลมๆแล้งๆหยิบฉวยก็ไม่ได้แต่ทองนี้มันหยิบฉวยได้เลยนะลุง หมูกล่าว ลืมเรื่องที่ลุงศรีถามพบเกี่ยวกับตนไปในทันทีลุงศรีไม่ได้ยินหันไปมองหน้าหมูด้วยแววตาจริงจังก่อนจะพูดกับชายร่างท้วมคนนี้ว่า เอ็งไม่เชื่อเรื่องสมบัติก็แล้วแต่ใจเอ็ง อยากกลับไปก็เชิญ ข้ากับไอ้หนุ่มนี่พวกเราจะออกล่าสมบัติกัน แล้วอีกเรื่องหนึ่ง ทองข้าเป็นคนเอามา มันเป็นของข้าอย่ามาพูดให้แบ่งทำตัวเป็นเจ้าข้าวเจ้าของลุงศรีกล่าวด้วยน้ำเสียงเข้มหมูถึงกับชะงักไม่กล้าพูดคำใดออกมาต่อ บรรยากาศเริ่มจะไม่ดีพบจึงบอกหมูให้กลับบ้านของตัวเองไป เดิมทีการตามล่าสมบัติในครั้งนี้มันมีแค่ตนกับลุงศรีอยู่แล้วหมูไม่เกี่ยวสิ้นคำหมูก็โดนชายทั้งสองผลักไสไล่ส่งทำให้หน้าตาสลดเหมือนกับจะร้องไห้แล้วเขาก็พูดว่าหากมีบ้านให้กลับก็คงจะดี ข้าบอกแล้วไงว่า ข้านั้นไม่เหลืออะไรแล้วนอกจากรถที่พวกเองอาศัยมาอีกทั้งไอ้รถนั่นก็ยังผ่อนไม่หมด หากว่าพวกยึดรถเจอเข้าไม่รู้จะโดนเอาไปตอนไหน เอาเป็นว่าข้าขอร่วมตามหาสมบัตินี้ด้วยเป็นไงเป็นกัน สิ้นคำไม่ถึงอึดใจพบก็พูดขึ้นทันทีว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว การเข้าร่วมของเองต้องให้พวกเราคิดก่อน อย่างไรเองก็ดูไม่น่าไว้ใจอะ ระหว่างพบพูดลุงศรีก็พูดแทรกขึ้นมามันก็จริงอย่างที่ไอ้หนุ่มคนนี้กล่าวไหนเองลองบอกประโยชน์ของเองที่จะมาเข้าร่วมกับพวกเรา หมูได้ยินก็พูดขึ้นทันทีว่า อย่างน้อยข้าก็มีรถ แล้วพวกเองอ่ะจะเดินทางกันอย่างไรถ้าไม่มีรถจะใช้รถโดยสารงั้นหรือ พกทองมากๆเช่นนั้น ไม่โดนปล้นข้าก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรแล้ว เพียงหมูพูดประโยคนี้ออกมาทำให้ชายทั้งสองได้คิด ก่อนที่ลุงศรีจะเป็นคนพูดขึ้นมาว่า เออมันก็จริงอย่างที่ไอ้หมูกล่าว แต่เรื่องทอง ข้าไม่ได้พกทองแบบนี้เดินเตร่ไปเตร่มาแน่นอน ต้องแปลงมันเป็นเงินเสียก่อนเพื่อจะจับจ่ายใช้สอยได้อย่างสะดวก เช่นนั้นข้าจะเอามันไปขายในวันรุ่งขึ้น ลุงศรีกล่าวพบที่ได้ยินก็ไม่ได้แย้งอะไรทว่าหมูกลับแย้งพูดขึ้นว่า ลุงจะเอาทองนั้นไปขายไม่ได้หรอกดูสภาพลุงกับพบเนื้อตัวเปื้อเปื้อนขี้ดินอีกทั้งเสื้อผ้าหน้าตาก็ไม่น่าเชื่อถือ เอาไปขายร้านทองก็เขาก็มองว่าขโมยมาสุดท้ายเขาก็จะแจ้งตำรวจจับเอา พบกับลุงศรีได้ฟังมันก็จริงอย่างที่หมูพูดลุงศรีจึงถามความเห็นจากหมูว่าจะต้องทำอย่างไร หมูจึงบอกว่า ให้ข้านั้นเป็นคนเอาไปขายเพราะข้ามีหน้ามีตาในฐานะผู้จัดการ อีกอย่างข้าก็มีสูตรอยู่ท้ายรถประกอบกับพอจะรู้จักร้านทองอยู่บ้าง ตอนเป็นผู้จัดการข้านั้นก็ได้ไปซื้อทองให้เมียอยู่บ่อยครั้งเขาไม่สงสัยแน่ๆ สิ้นคำพบก็พูดขึ้นว่า มันก็เป็นแผนที่ดีนะ แต่จะยกทองให้เองไปขายเลยมันก็กระไรอยู่ อย่างไรเสียท่าทางของเองพวกเราก็ยังไม่ไว้ใจ อดีตผู้จัดการนามว่าหมูได้ยินพบกล่าวทำหน้าสลดก่อนจะพูดว่า นี่ยังไม่ไว้ใจอีกหรือ ขนาดช่วยชีวิตพวกเองมานะ แถมยังโดนต่อยจนหน้าบวมเป่งขนาดนี้เป็นคนอื่นคงจะเอาเรื่องไปแล้วไม่มานั่งช่วยเช่นนี้หรอก หากไม่ไว้ใจกันแล้วก็เอาทองนั่นไปขายกันเองก็แล้วกัน หมูกล่าวตัดพ้อผนวกกับมัดมือชกแน่นอนว่าพวกพบไม่มีทางเลือกมากนักจึงบอกกับหมูว่า เอาเช่นนี้ก็ได้แต่พวกเราคนหนึ่งจะต้องตามเองไปขายทองด้วยส่วนอีกคนนั่งรอภายในรถหากไม่เป็นตามนี้ข้าก็พอจะมีวิธีปล่อยแม้มันจะยุ่งยากไม่น้อยก็ตาม หมูได้ยินก็รับคำเมื่อสนทนาเรื่องเกี่ยวกับทองเสร็จ หมูถามเรื่องแผนการต่อกับชายวัยกลางคนทันที ลุงศรีที่นั่งนิ่งครู่หนึ่งท่าทางและแววตาดูจริงจังทำให้พบกับหมูต้องเงียบและจริงจังไปกับท่าทางของลุงศรีด้วย ชายวัยกลางคนกระแอมสองสามครั้งก่อนจะพูดว่า สิ่งแรกที่พวกเราต้องไปเอา คือมีดหมอของพราลีซอ ซึ่งมันอยู่ในมือของพราลือในตอนนี้ ลุงศรียังกล่าวไม่ทันจบ หมูก็พูดแทรกขึ้นมาว่า แล้วของแบบนั้นใครเขาจะให้กันต้องใช้เงินซื้อหรือ ลุงศรีพูดต่อทันทีว่า คงไม่จำเป็นต้องขอแล้วล่ะ ดูเหมือนเจ้าของที่ชื่อว่าพรานลืออาจจะไม่ได้ครอบครองมันแล้วก็ได้ เพราะว่าเขาหายสาบสูญไปกับชัยเชื้อสายของสยามเทรดดิ้ง ข้าค้นพบว่ามันผ่านมาหลายปีดีดัก พวกสยามเทรดดิ้งออกตามหาก็ไม่เจอ พูดยังไม่ทันจบครั้งนี้พบเป็นคนถามบ้างว่า แล้วเขาหายไปไหนทำไมหาไม่เจอ ตอนแรกผมคิดว่านี่เป็นแค่เพียงข่าวลือเสียอีก นึกว่าเขาไปเรียนต่อต่างประเทศ พบกล่าวพร้อมกับมองจ้องไปที่ลุงศรีซึ่งลุงศรีก็มองจ้องมาที่พบ อีกทั้งยังยื่นหน้าเข้ามาใกล้ชายหนุ่มแล้วก็พูดว่า ข่าวลือนั่นมันเป็นจริงอย่างไรล่ะ ชัยได้นั่งเรือออกทะเลไปกับเพื่อนๆโดยมีพรานลือเป็นผู้ดูแล แต่ทว่าหลังจากนั้นก็ไม่มีใครหาเจออีกเลย สิ่งที่น่ากลัวคือ คนของสยามเทรดดิ้งที่ออกตามหาชัยได้หายสาบสูญไปเช่นกัน ไม่ว่าจ้างใครไป พวกนั้นก็ไม่มีใครได้กลับมา อะไรกันที่ทำให้เรื่องนี้มันดูลี้ลับและสยอง บันทึกที่ข้าอ่านมันไม่ได้เขียนเอาไว้ รู้เพียงแค่ตำแหน่งจุดที่ชัยและพรานลือหายกับคำเรียกสถานที่นั้นว่า ทะเลผี ลุงศรีเล่าโดยกดเสียงต่ำเฉพาะประโยคท้ายสุด พบกับหมูได้ฟังก็กลืนน้ำลายเอื้อกใหญ่ตาชายทั้งสองคนนั้นโตก่อนที่หมูจะพูดขึ้นว่า แล้วเราต้องไปเสี่ยงชีวิตกับสถานที่ที่คนไปแล้วไม่ได้กลับมาด้วยหรือ มีดหมอพรานลืออะไรนั่นมันสำคัญกับการหาสมบัติขนาดนั้นเลยหรือไร ลุงศรีจึงตอบหมูว่า สำคัญสิ สถานที่ที่เราจะต้องไปหาสมบัติ มันมีแต่พวกปีศาจมีแต่สิ่งลี้ลับเกินจินตนาการ หากไม่มีอาวุธดีๆที่เปี่ยมไปด้วยพลังอาคม คิดว่าจะรอดไปถึงหรือ ตามที่ข้าอ่านมามีดหมอนั่นมันมีพลังอาคมบางอย่างที่สืบทอดมาตั้งแต่โบรโบราณ ตัวด้ามจับมาจากเหล่าหมอผีชุดขาวที่ออกล่าภูตผีปกป้องผู้คนตั้งแต่ยุคแรกๆมีดหมอที่ดื่มเลือดปีศาจภูตผีมานักต่อนักแล้ว มันแข็งแกร่งทรงพลานุภาพมันจะมอบอาคมเหนือจินตนาการให้แก่ผู้ถือลุงศรีเล่ายาวจึงพักเว้นช่องไฟเพื่อหายใจหายคอหมูจึงพูดขึ้นมาอีกว่า แล้วเจ้ามีดหมออะไรนั่นจะยังอยู่อีกหรือ ลุงจะออกไปเสี่ยงชีวิตเพียงแค่อ่านมาจากสมุดที่ใครไม่รู้เขียนไม่ได้นะลุง หมูกล่าวลุงศรีจึงพูดต่อว่าเอาเถอะน่าทำตามที่ข้าบอกอย่าสงสัยให้มันมากนัก ส่วนเรื่องสมบัติข้าค่อยบอกอีกครั้งเมื่อได้มีดหมอนั่นมาแล้วเป็นไปทีละขั้นทีละตอนสิ้นคำพบที่นั่งฟังอย่างนิ่งเงียบเริ่มมีข้อสงสัยจึงถามขึ้นมาบ้างว่า ไม่ใช่ว่าผมไม่เชื่อลุงนะ แต่ที่พูดพูดมาลุงไม่เห็นเอาสมุดหรือแผนที่ออกมาเปิดเลย ลุงจำมันได้หมดเลยหรือ ลุงศรีถอนหายใจก่อนจะตอบชายหนุ่มว่า เอ็งมันอายุอยู่วัยหนุ่มจริงๆหรือเปล่าวะ ความจำถึงได้สั้นขนาดนี้ ข้าเคยบอกกับเอ็งตั้งแต่อยู่ในป่าแล้วว่า ข้าจำได้หมดโดยแบ่งกันจำกับไอ้สา ส่วนของพวกแผนที่หรืออะไรทำนองนั้น มันก็ไม่เป็นจุนไปกับกระเป๋าที่ไอ้สามันแบกแล้ว ยังดีที่ข้านั้นเป็นคนความจำดี พบเมื่อได้ยินก็ยิ้มแห้งๆระหว่างที่พวกเขาสนทนากันยาวเหยียดเพลินเสียจนเวลาไปถึงยามเย็นเสียงชาวบ้านพูดคุยและก้าวเดินดังอยู่หน้าบ้านของลุงศรีทำให้ชายทั้งสามต้องหันไปมองผ่านหน้าต่างอันเจาะเป็นช่อง ภาพท้องฟ้าอันกลายเป็นสีส้มสวยงามราวกับเป็นภาพวาด ยิ่งผนวกกับแม่น้ำสายใหญ่แล้วด้วยมันยิ่งสวยเหนือคำบรรยายลุงศรีที่เห็นพบกำลังมองภาพเหล่านั้นอยู่แกก็พูดขึ้นมาว่า ข้าบอกแล้ว ว่าบ้านของข้าคือคฤหาสน์ริมน้ำวิวแบบนี้ใช่ว่าจะหามองกันได้ง่ายๆ นอกจากจะมีเงินหลายสิบล้าน ระหว่างที่ลุงศรีกำลังบรรยายถิ่นที่อยู่ของตัวเองมันก็มีเรือขับผ่านไปผ่านมาผ่านสายตาของพบไปด้วยชายหนุ่มเริ่มหลงไหลในภาพชวนฝันนี้ เสียงลมค่อยๆพัดตีใบไม้ให้ดังเสียงแซ่มันสนอหูถึงขั้นที่ว่าพบหลับตารอลมที่ต้องพัดผ่านหน้าต่างมาทางตนหวังจะลงจิตใจกับเหตุการณ์ที่เจอในก่อนหน้า ทันทีที่ลมพัดตีกับใบหน้าของชายหนุ่มกลิ่นของน้ำเน่าและของเสียเข้าจมูกจนพบต้องสำลักออกมาทำให้สิ่งที่หวังในจินตนาการมาลายหายไปสิ้นในบัดดล ลุงศรีเห็นถึงกับหัวเราะออกมาก่อนจะพูดว่าไปไปไป พวกเราไปรับข้าวที่วัดกัน ชาวบ้านที่นี่ไปรอข้าวกันแล้วละ ว่าแล้วชายทั้งสามต่างลุกขึ้นเพื่อจะไปหาข้าวหาปลากินตามที่ลุงศรีว่าเอาล่ะครับหมูชายอดีตผู้จัดการสยามเทรดดิ้งเขาจะไว้ใจได้หรือไม่แล้วการเดินทางเพื่อค้นหามีดหมอของพรานลือจะเป็นอย่างไร ปอบป้าแช่มตายไปแล้วหรือเปล่า เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อนนั้นโปรดติดตามในตอนหน้าผจญภัยล่าสมบัติในดินแดนผีดิบ หากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับช่วงนี้โควิดระบาดหนักขึ้นอีกทั้งผู้คนลำบากอดอยาก ตัวผมเองนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับ รักท่านผู้ชมมากๆไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ